บทที่สิบสองบทสวดร si ัตนปรลิปยังกินจิวิต e ังอิทาวาอิทาวาสรางวาสเกสุวายังรัตนังปาลิตังนัโนสัมังอธิตตถาคเตนะอิทัมปีผู้เทรัตนังปาลิตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุขยังวิรักขางอมาตังปาลิตังจะสช้ในสกงมุนีสมาทิโตนะเตนะธรรมเมนะสมะธิกินจิอธรรมปิธรรมเณรัตนังปาลิตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุยำพุทธเศถโถปาลิวันนียิสุดจริงสมาธินานตัดจริ กัญญามหุสมาธินาเตนะสมสุทรนาวิชติธามปิทำมเมรัตนังปณิตังเอเตินัสเจนะสวัติโหตุเยปะขะปุคลาอัฏฐ์สตังปสัสสาจตาริเอตานิยุขานิโหติตะเตทะขิเนยัสุขาตาัสสะสาวกกาเตสุทินานิมหภาภรานีปิธามปิสังเครัตังปณิตังเอเตินัสเจนะสวัติโหตุเยสปะยุตามน,าาน,น,านัสสะทันเถนะนิการมิโนโอคาตามนัสสะสลัมพิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัฐามุพันนิพุติงพุชมานาอิธามปิสังเครัตังปณิตังเอเตินัสเจนะสวัติโหตุ ขีนางปุรณนังนวังนติสัมภวังอติอัตวิรัตตจิตตายติเกพอสมิงขีนขีพิชาอวิลฉันทานในพันธติทีรายยธรมปทีโปอิธัมปิสังเคตังปณิตังอินัสเจนะวิธิโหตุบทสวดที่สามบทสวดศาสตรบทสวดเสาวาสวัรอัตตาหเวชิตังเสยโยยะจะยังอิตลาประชาอันตัดฐานตาสัปปุสสะนิจังสัญญตจานิโนเนวัฏฏิโวนักคนทพลนัมาโลสะพัมบุณาชิตังอปาชิตังกยิรายะถาลุปัสสะฉันตุโนบทสวดที่สิบสี่บทสวด เกศตตสูตรพาสิตามิทางเตนะพระขวาชนะตาปัสตะอรหัตสมาสบุเทนะเอิัตตุมเหมาอารุตโสวณนะมาปัลัมมะปัลยามาอิติกิระยามาปิตากสัมปทานะมาตากาเหตุมา,นา,า,าเนยข้หตุนมาอากาลปะดิวิตาเกนะมาท,ท,ท,ทิทิิชานาขติยามาพระพปรูปตัยายามาสมณโนโนุขยุคขลุยะถาตุมเหเมาอตตนาวชานะยะไถาอเมธรรมมากุศลายเมธรรมมาสาวัชริเมธรรมมาวินญูขติตายเมธรรมมาสมาตาสมาธินาอิตายะสุขายะสังวัตตติอิทธาตุมเหเมเห ปะชะเหยียยาถายาถาตุมเหต์อตตนาวชัยเนยยาถาอิเมธมากุสลาอิเมธมานาวไฉอิเมธมาวินโยประสัทไฉอิเมธมาสมตะตาสมาธินาคิตายัสุขายัาสังวัตันติอัฏาตุมเมเหอุปปาสัมปะชาวิหะเลยยถาติบทสวดที่ปปสิบห้าบทวดอุปปาเนยยาสุปปุปปาเนยติดชีวิต,ตปร่บอกมาอยุชลุปนิจส,สันสันติตานาเอตังพยายามละเนไปขาม,มานป,ปุญญานิกายิราถาสุขาวหานิ ผป่ิยติชีวิตแต่ป่ามาอย่างฉลุปปิยตัสสะนัสันติตนาเอตังพญามาลเนเปยขามาโนโลกาไมสังปชาเหสันติเปโขโยธากายเยนะสังยมุปวจายะอุทาเจตสาตตะสาเปยสัสสุขายะโหติยังช่วยมาโนประกาศโรติปุญญธรรมโมหเวลขันติธรรมจาริงธรรมโมสุจินโน สุขธมรมวหาติเอสานิสังโสธทมเมสุจินเนนะเข้าทุกติงคัาสันติธชมาจารีสัพเพสังขาราอนิจาติยถาปัญญาปสติอัถานิพินติทุเขเอสามะโคสุทิยาสัพเพสังขาราทุกขติยถาปัญญายปสติอัถานิพินติทุเขเอสามะโคสุทิยาสัพเพธรรมานาตติยถาปัญญายปสติอัถานิพินติทุเขเอสามะโคสุทิยาบุตรศิษย์พุทธบุตรอปาณ์นักฉดอปานักฉดฐานะเมเกเุติยังอภูตตะกีไกเอตัดธัญญาญาเมทาวีตังคันเถียันยะปานักัง อย่างนี้มนุษย์ษาพยาเตชิตาเนตังโขสานังเขมังเนตังสมุตตมังเนตังสมาคัมมาสัพพาทุกขาโมจติโยจะพุทธัญจะธรมันจะสังฆันจะสันนังขตโจริตาริยะสัจานิสัมมปัญญายาปสติทุกขังทุกขัสลุคตังสัอติกมังอริยันจะอัฏฐานขีกลางทุกขุปสมาขีนางเอตังโขสามังเอเขตังเขมังเอตังสมุตตมังเอตังสมาคัมมาสัพพาทุกขาโมจติ บ,สบสทบสวดที่ส er ิบเจ็ดบุตรศพันเทรัตคาถาอตีตังนะนะข้อมเมยญาติปะติกังเถอะรขคาต่าบุคคลไม่ควถึงลงมาแล้วบุคคลบางที่จะมาไม่ถ <t ask in> <t ask in> ึงญาติตีตังปะฮินันตังอปะตันจะนะคาตังสิ่งใดลงไปแล้วสิ่งนั้นก็ไปแล้วไปแล้วสิ่งยังไม่ถึงก็ยังมาไม่ถึงปัจจุบันนันเะโยทำมังตถาตถาคตสติอสังหิลังอสังคุปังตังวิทยานะนุพะรูหเยก็บุคคลได้เห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่ง่ายง่ายไม่ขัดแย้งทำนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญทำนั้นเนืองให้ปปูงถอัจเฉกิน มาตปังโกชัญญามาลังสุเวพึงพ่อความเพี้ยนเศนิเวลายใครเราจะรู้ความตายวันพุ่งนัฮิโนสังคารันเตนะมหาเสนนัมจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนนาใหญ่นั้นจะไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาลิมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตังตันเวพันเทกะรัตตุติสันโตอจิคเตมุนิติพระผู้นี้คือสุนทรภูมิเะบุคคนผู้มีบุติอย่างนี้มีความเพียนไม่เกิดขันักการวันกลารคืนนั่นแหละว่าผู้มีนาฏีหนึ่งเจริญด้วยการเหล่านี้แล่บุตรศรที่ขี้แปบบุตรศรท ชราทโมมิช่ังนาตีโตเรามีความแก่ทำมามลความแก่ไปไม่ได้พญาิทำโมมิพญาทิงาตีโตเรามีความเจ็บไข้ทำมาเม่ลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มนมโมมิมันนังนาตีโตเรามีความตายไปทำมรามพลนความตายไปไม่ได้สัพเพหิมปิยหิมนาปิหินนาภโวปนาพโวเราจะเราเว้นต่างๆทเราจะต้องผัดพลาจ้าของรักของเือใจทาง้งปวงกามัสโกมหิกรมัทยาทกรมโยนิกรรมพันธุกรรมัปฏิสโนเรามีการเป็นของตัวมีการเป็นท่ให้ผลมีการเป็นดันเกิดมีการเป็นวาทาายุ เราทํากรรมได้ว่าเป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือจะต้องของกรรมนั้นสืบไปอเอวางวิอเมหิตอภินิหารปัจเจเวกสิทพังเราทั้งหลายควรพิจารอย่างนี้ทุกๆวันเพินบทสวดที่สิบเก้าบทสวดเทวตายาโยชนะคาถาทุกข์ับปตานิทุกขปขับพญปตาน,าตานิพยาสกับปตานิโสกาหัวตูสเพปิป,ปานิโนเอตาวาตาจะอเมหิตสัมารังำปัญญาสัมปรมทังสัพเพเทวานโมทันตุสัพะ สามปฏิสิทธิ์ยาทานังข้าสันตุสัทยาศีลังและข้าศัตุสัพทาภพรวนาพิรตาโหตุขันตุเทวตากตาสะเพพุทธาวรปตาปเจเกนจะยังพลังอัฐังสนัณจัตติฉนนัลขังปฏิสัพโสดโสดที่ยี่สิบโสดเทวตาปฏิชนะคาถาหันท่าไมยังปฏิชนะคาโยพะนามเสยยาเทวตาสันติวิหารลวงวังสินทูเป็นคลิปพุทธิกรเลยแต่ชิงแต่ชิงตาธรรมะไทยนับวัตุเตบุด ผู้ชิตาโสถิงกโรเตชาวิหารบันทะเลเทราจะมชานวัการเจพิโคสารามิกาถาปฏิวัสิกาขมาเทศนิขมาอิสาสันปานผู้ตาสุขิตาพนตุเตเจ้าผู้ชายเยปิอันทาสัมภวาทังเสด็ชตาถาวุปฏิการนิยานิการธรรมวรมปฏิเตสเพปิทุขสก์กัลโณตุสังขยังทาตุจิรังสังธทมโมธรรมมาสราจิปุคราสังโคโคตุสมะโควะอัถายาจิหิตายาจะอัมเหระขันตุสันทมโมสเพปิธามาจาริโนพุทธิงสัมปรปุเนยามาทำเมเมอริยาปเวติเต บุตรที่ยี่บเอ็ดบุตรสภพปฏิชายคาถาคาถาม่ยังปาติชายโยพนามาเซปุญญะสิทานิกัตาสะเขาสัตว์ทั้งหลายมีสุดไม่มีมานยานันยานิกัตานิเมจงบุมที่จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุตรที่ข้าพเจ้าทำาแบบนี้เตสัญจับพระคิโนโหตุสันตานันตปะปะมาณการและผู้ทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณตะวันตาจะคือชนเหล่าใดเป็นที่ผู้มีคุณใบทั้งมาตาปิตาทโยมีมาดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ถามเมจจะปะญาติที่ถาวาที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่เเห็นอมัต ชาติต่อเวลิโนทีายทั้งสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นการสตาร์ทิสันติโลกาสมิงและมีวิญญาณทั้งอยู่ในโลกเตพุม,มาจตุโยนิกาเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสิบปัจเจกจตุวโวการามีห,ห,หันท่าแรกหนึ่งในขันสิบสองสัตว์และตามพ,อพ่อเผลอต้องเที่ยงพบน้อยหลยายพบใหญ่ยาตังเจปฏิทานัมเมสลดใดทราบการส,ารสบมบูรณ์ของข้าพเจ้าแล้วอนุโมทันตุเตสย,ยังขอสลดนั้นจมุทนาเองเิดเจจีมังนับประฐานนันติขอก็สลดใดย่อมไม่ทราบการสมบูรณ์ของข้าพเจ้านี้เทวาเตสังสสนิเวทพทั้งหลายจงจงแกษััตริย์เาน้น พระยาธินานาปุญญานังอัฏโมทนาเหตุนาเพราะเหตุอันเพราะเหตุเชื้อโมทนาทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ให้แล้วสัตเทสตาสัทาโหตุขอสัตตมณีอย่ามีเวณเวลาสุขาชีวิโนอยู่เป็นสุขเสมอเถิดเขมาปัทันจะปัปนตุจบแรกจนถึงหายกระเสมเถิดเตสาสาทิชัตังสุภาขอความผองดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดด้วยพระเพรศจ่าให้ฐานด้วยความเพรในอุสงแห่งการบูชาพระราชาด้วยการสัญญาณสวดมนต์พระสุลพดีและพระดวงต่าง และผาเหล่านี้ขอความสุรีจนเกิดมีแกข้าพเจ้าขอให้ข้าเจ้าพุทธาทุกนายทั้งปวงขอให้ข้าเจ้าเนทางโลทางธรรมขอสุดที่ลงหลายปวดมุทการสายสุดบนรรมะเหล่านี้เมื่อพุฒนาแล้วปดมุ้อนได้แกข้าพเจ้าและรุคนพระกิ่งพิพินาโดยมุสมเด็จพญาสองวบววรเวทวิหารตลอดจมูทั้งหลายที่สามถงซั่งคที่ผ่านมาและที่จะสร้างอนาคตขอจงเป็ยนด้วยภาพแห่งภพรีและขามงคนในพระหารต่างขอจงเคยสังสิทธิุตรการเทินสาธุบุญส่งข้าพเจ้า ผู้มีสิทธิ์ทามร่มสนมเดินจิตป็นรณาทุกท่านขอจงปลอดภัยพาะนักปฐมนภูมิจากผู้จากความรู้การรู้กายอย่างสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในที่การงานฉันต้องอุปสรรคะบัดทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธ่านักสมบัตรบนสมบัติเนื่างทำสำเร็จในการปิบัิการประหารเกื้อใจยานและเจริญรุ่งจะตรุษคิดพรพรใช้สียอายุคือวันนะคืออายุวันนักสุขภาพละเทินขอมุสาบุกกับครอบครัวเจ้าสิทุท่านครับ